สวัสดีค่ะเด็กๆ ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการฝึกอ่านฝึกเขียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการประเมินการอ่าน ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของสระลดรูป สระเปลี่ยนรูปนะคะ ซึ่งเป็นสระที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ จะมีคำว่าอะไรนั้นไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ สระนี้นะคะเป็นสระอะนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ตรงนี้เด็กๆจำได้นะคะ สีดำเป็นพยัญชนะต้น สีแดงเป็นสระ สีน้ำเงินเป็นตัวสะกดค่ะ เราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ คุณครูจะพาอ่านแบบสะกดคำ เวลาที่เด็กๆเอาไปอ่านนะคะ หลังจากที่เด็กคัดลงในสมุดคัดลายมือแล้ว ถ้าเด็กๆเอาไปอ่านนะคะ จะอ่านเป็นคำเลยก็ได้ ในกรณีที่เด็กๆอ่านได้คล่องแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ กออะดอกัด ตออะกอตัก สออะบอสับ งออะบองับ ดออะงอดัง ขออะงอขัง พออะนอพัน มออะนอมัน ผออะดอผัด ผออะกอผัก ผัดผัก รออะกอรัก กออะนอกัน รักกัน กออะบอกับ พออะบอพับ จออะบอจับ ฝออะนอฝัน ตออะนอตัน ฟออะงอฟัง วออะดอวัด จออะดอจัด ฟออะนอฟัน หออะกอหัก ฟันหัก กออะงอกัง หออะนอหัน กังหัน กอเอต่อไปนะคะ จะเป็นสระเอะค่ะ สระเอะนะคะ เวลาเปลี่ยนรูปนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนรูปจากสระอะเป็นไม้ไต่คูขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ แต่จะออกเสียงว่ากอเอะกอเก๊กค่ะ กอเอะกอเก๊ก เด็กๆ สังเกตสีแดงเป็นสระ สีดำเป็นพยัญชนะต้น สีน้ำเงินเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างคำนี้ก็คือ จอเอะบอเจ็บ จอเอะบอเจ็บ สระเอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะ จากสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ จอเอะบอเจ็บ ลอเอะบอเล็บ ลอเอะบอเล็บ ปอเอะดอเป็ด ผอเอะดอเผ็ด ขอเอะนอเข็น หอเอะนอเห็น ขอเอะมอเข็ม คอเอะมอเค็ม ตอเอะงอเต็ง ดอเอะกอเด็ก หอเอะบอเห็บ บอเอะดอเบ็ด มอเอะดอเม็ด จอเอะดอเจ็ด ปอเอะนอเป็น ยอเอะนอเย็น ตอเอะมอเต็ม ลอเอะงอเล็ง กอเอะงอเก็ง ต่อไปนะคะ สระนี้นะคะคือสระเออค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ สระเออเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ตัวออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ แต่ยังคงออกเสียงสระเออเหมือนเดิมค่ะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ ลอเออกอเลิก รอเออกอเลิก ตอเออบอเติบ กอเออดอเกิด ปอเออดอเปิด ถอเออดอเถิด นอเออนอเนิน ขอเออนอเขิน งอเออนอเงิน หอเออมอเหิม รอเอองอเริง บอเออกอเบิก ปอเออบอเปิบ ชอเออดอเชิด จอเออดอเจิด ดอเออนอเดิน มอเออนอเมิน อยากให้เด็กๆสังเกต สีแดง สระ สีดำพยัญชนะต้น และสีน้ำเงินตัวสะกดนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ค่ะ หอเออนอเหิน ตอเออมอเติม ดอเออมอเดิม ชอเอองอเชิง จอ อันนี้สระแอะนะคะ คุณครูลืมบอกว่าอันนี้คือสระแอะ สระแอะก็เหมือนกับสระเอะนะคะ จะเปลี่ยนรูปจากสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ สังเกตตัวสีดำพยัญชนะต้น สีแดงสระ สีน้ำเงินตัวสะกดนะคะ คำนี้คือจอแอะกอแจ็คค่ะ ต่อไปนะคะ กรอแอะนอแกรน แคะแกนค่ะเด็กๆ คำนี้แคระแกนนะคะ ขอแอะงอแข็ง พอแอะคอแพ็คแพ็คของค่ะเด็กๆ อันนี้คือแพ็คของนะคะ แพ็คของใส่กล่องพอแอะคอแพ็คนะคะ ออกเสียงคอควายอยู่ในแม่กก ออกเสียงกอไก่ พอแอะกอแพ็คนะคะ อันนี้คุณครูเคยสอนเด็กๆไปแล้วในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ เรามาทบทวนกันค่ะ มอแอะกอแม็ก คอรอแอะแคระ กอรอแอะนอแกรน แคระแกรน แคระแกรนก็คือคนที่ตัวเล็กๆนะคะ กินยังไงก็ไม่โตสักที เรียกว่าคนแคระแกรนค่ะ ตออาตา จอแอะกอแจ็ค ตาแจ็ค อันนี้เป็นชื่อคนค่ะ ขอแอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง อ่ามาดูคำต่อไปค่ะ นี่ค่ะ แท็บเล็ต ทอแอะบอแท็บรอเอะดอเล็ต แท็บเล็ต แท็บเล็ตคือที่คล้ายๆกับโทรศัพท์นะคะ เครื่องจะใหญ่กว่าเราจะใช้เรียนออนไลน์กันค่ะ บางคนก็ใช้เรียนทางแท็บเล็ตนะคะ ต่อไปค่ะ มอแอะกอแม็ก ยอเอะบอเย็บ แม็ก เย็บ นักเรียนอาจจะต้องเขียนตามคำบอกคำนี้นะคะ ต่อไปสระโอนะคะ สระโอนะคะ เวลาที่มีตัวสะกดสระโอจะหายไปเลย ลดรูปไปเลย หายไปเลยนะคะ มีแค่พยัญชนะต้น ไม่มีรูปสระนะคะ แล้วก็มีตัวสะกดเลย มันคือสระโอนะคะ เราอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ งอโอกองก บอโอกอบก กอโอบอกบ สอโอนอสน ต้นสนหรือสนใจนะคะ สอโอนอสน จอโอดอจด ชอโอมอชม ลอโองอลง งอโององง คอโอนอคน จอโอนอจน คนจน นอโอมอนม ผอโองอผง นมผง ซอโอนอซน จอโอบอจบ อโอมออม บอโอนอบน ผอโอมอผม ขอโอนอขน หอโอนอหน ลอโอมอลม อโอดออด ทอโอนอทน อดทน ฝอ ต่อไปนะคะ ฝอโอนอฝน ตอโอกอตก ฝนตก เด็กๆคะ วันนี้นะคะ เราจะฝึกอ่านแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ในคลิปต่อไปนะคะ ซึ่งในเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ คุณครูก็จะส่งคลิปให้เด็กๆฝึกอ่านฝึกเขียนอยู่ที่บ้าน หลังจากที่เด็กๆดูคลิปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยคัดคำทั้งหมดลงไปในสมุดคัดลายมือ แล้วก็อัดคลิปการอ่านส่งมาให้คุณครูดูนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งท้อนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งท้อนะคะ เราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ถ้าเด็กๆอ่านออก มันคือความภูมิใจของพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ